สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Ringsideการเมืองนะครับปลายสัปดาห์แบบนี้เหมือนเช่นเคยที่เราจะต้องมาดูกันหน่อยว่าการเมืองที่ผ่านมารอบ7วันเกิดอะไรขึ้นบ้างและจะเดินหน้าอย่างไรต่อไปเดี๋ยววันนี้เหมือนเช่นเคยครับท่านผู้ชมครับเราจะมาพูดคุยกับอาจารย์สุขุมนวลสกุลกูรูการเมืองไทยสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างฮะอาจารย์ครับโฉมหน้าครม.ปรองดองอุ๊งอิ๊งหนึ่งออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ มีพลิกโผมีพลิกล็อกอะไรบ้างไหมในมุมมองอาจารย์
คือในมุมมองของผมนะ
ครับ
คือรัฐบาลชุดนี้เนี่ยอาจจะ เกิดขึ้นจากการกลัวผิดจรรยาบรรณ
ครับ
ผิด อะไรในเรื่องเกี่ยวกับคุณธรรมอะไรพวกนี้นะ ในสุดก็กลายเป็นรัฐบาลที่ถูกมองว่าเป็นอะไรวงศาคณาญาติอะไรก็แล้วแต่นะ
ครับ
แต่ว่าที่ผมเห็นเนี่ย
อือฮึ
ต่างจากคนอื่นอยู่เรื่องหนึ่งก็คือว่าเอ๊ะในการตั้งรัฐบาลคราวนี้รู้สึกอำนาจต่อรองของพรรครวมไทยสร้างชาตินี่เพิ่มขึ้นนะ
ครับ
ถามว่าทำไมถึงได้ดูว่าเพิ่มขึ้น อย่างน้อยก็ได้ตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยกลาโหม
ครับ
นะนั่นประเด็นหนึ่ง
อืม
นะประเด็นต่อมาก็คือ ดันคุณเอกนัฏขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีได้
ครับ
ซึ่งปกติคุณเอกนัฏกับ
เพื่อไทย
เพื่อไทยนี่ต้องบอกว่ามันแม่น้ำคนละสายนะ
ครับ
แต่วันนี้ทำไมถึงทางเพื่อไทยก็ยอม
ครับ
อะไรเนี่ยนะ
นั่นน่ะสิทำไมยอม
ผมว่าเพื่อไทยอาจจะคิดง่ายๆนะ
ครับ
ก็คือยอมเมื่อไหร่ฝ่ายเสียหายน่าจะเป็นคุณเอกนัฏ
อืม
เพราะนั้นสิ่งที่คุณเอกนัฏเคยต่อว่าพรรคเพื่อไทยขายชาติบางละ
ครับ
นะเป็นพรรคที่ ล้มเจ้าอะไรต่ออะไรเนี่ย พอไปรวมกับเขานี่มันหายหมดอ่ะ
ครับพูดไม่ได้ละ
กลายเป็นว่าไอ้ที่พูดมาเนี่ย พูดเฉพาะการอ่ะ
ครับ
พูดเพื่อให้คนเกลียดพรรคเพื่อไทยในเฉพาะการหน้าเลือกตั้งเหรอ หรือตอนที่จะล้มเขาอ่ะพอถึงเวลาเขาเอ้าถ้าคนมันถึงขนาดนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยมันคบไม่ได้กันนะ
ครับ
มันคนละฝั่งแม่น้ำกันเลยล่ะ
แต่บอรับมาอยู่ในกลุ่มเดียวกันแล้วเนี่ย
เพราะนั้นเพื่
จะไปว่าเขาก็ไม่ได้
อไทยก็อาจจะคิดได้กำไรตรงนี้ ในขณะที่หลายคนก็อาจจะบอกโอ้เพื่อไทยมีอำนาจแล้วไปยอมรับได้ไงตรงนี้แต่ผมว่านี่เป็นเพราะว่าอำนาจต่อรองของบิ๊กตู่นี่เพิ่มขึ้น
ครับ ครับ
นะฮะเพราะว่าวันนี้ ก็พูดกันตรงๆอ่ะเหมือนกับ เอาพรรคบิ๊กตู่มาประกันแทนพรรคพลังประชารัฐอ่ะ
มาประกันนี่หมายความว่ายังไงฮะ
มาให้ความอุ่นใจกับกลุ่มอำนาจเก่าไง
อ๋อเอาเข้ามาแล้ว
ว่ายังไงก็ยังมีพวกของคุณอยู่ตรงนี้นะ
ครับ
เลิกพึ่งทางนู้นได้แล้ว เลิกพึ่งทางพลังประชารัฐมาอยู่กับทางนี้แทน
ให้มาดูตรงนี้แทน เอาแบบนี้ก็เท่ากับว่าตัดจบพรรคพลังประชารัฐเลยหรือเปล่า
ตัดจบ
นี่คือจบแล้วบิ๊กป้อม
แต่บิ๊กป้อมยังไม่ยอมจบไง
หรือยังมีพิษสงอยู่
นะเพราะว่าคนซึ่ง อาศัยลมปีกของ บิ๊กป้อมขึ้นมาเนี่ย ยังหนาแน่นอยู่
ครับ ก็คือบิ๊กป้อมก็ยังวางใจไม่ได้ก็ต้องคือพรรคเพื่อไทยก็ต้องจับตาดูบิ๊กป้อมในการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว
ครับ
ว่าจะสร้างผลกระทบสร้าง Impact อะไรบ้าง แล้วที่ผ่านมาบิ๊กป้อมนี้มีผลกระทบมี Impact อะไรแล้วหรือยัง นับตั้งแต่ถูก ตัดไปแล้วเนี่ยตัดขาดกันไปแล้วเนี่ย
เอาสิ่งที่เขาว่ากันว่านี่คือชัยชนะของบิ๊กป้อมเนี่ยนะ
ครับ
ก็คือการที่เศรษฐาถูกปลดนะ
อันนี้หนึ่งชัยชนะ
บิ๊กป้อมอาจจะมีสสแค่ไม่กี่คนนะ
ครับ
แต่พอ ล้มคุณเศรษฐาได้เนี่ย แสดงว่าอำนาจแฝงไม่เบา
ก็เท่ากับอนาคตก็ต้องกังวลในเรื่องของอำนาจแฝงตรงนี้ด้วย
ครับก็เพื่อไทยอาจจะมองดูว่าการได้พรรค รวมไทยสร้างชาติมาเนี่ย อาจจะช่วยคานอำนาจ แฝงของบิ๊กป้อมได้
ครับ อำนาจแฝง ที่อยู่ข้างหลังบิ๊กป้อม
ครับครับ
มีมากมาย
ครับ
นะก็ กลุ่มของบิ๊กป้อมเนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจอาจารย์ในมุมมองอาจารย์กลุ่มนี้มันน่าสังเกตตรงไหนฝีไม้ลายมือจำนวนคนทรัพยากรหรืออะไร
ก็นักกฎหมายนักฟ้องให้นักร้องไง
อยู่ในกลุ่มนี้หมด
ไม่ มันเทมาทางนี้
อือฮึ
เพราะถ้าเราพูดกันถึงน้องคุณเรืองไกรนำหน้านะ
ครับเมื่อก่อนคุณเรืองไกรก็อยู่เพื่อไทยนะ
ก็ถูกแต่ตอนหลังคุณเรืองไกรก็มาอยู่ พลังประชารัฐ
ครับ
ระหว่างรอพระราชโองการเนี่ยคุณเรืองไกรก็ต
ตั้งคดีขึ้นมา
ั้งข้อกล่าวหาให้กับท่านนายกละ
ครับ
นะถูกครอบงำ ถูกครอบงำนะ
ก็ดูจะเอาจริงเอาจัง
ประเด็นต่อมาก็คือเอ้ย ลาออกจากนั่นในเวลาที่กำหนดหรือเปล่า
เราจากบริษัทเอกชน
ลาออกจากหุ้นส่วน
ก็เรียกว่าเล่นกันทุกเม็ดทุกดอก
ทุกครับ
ซึ่งเราก็พอจะเห็นแล้วล่ะว่าทางด้านของพรรคพลังประชารัฐ
เล่นกันทุกรายละเอียด
จะสู้ในมุมกฎหมาย
ครับ
จะเอาชนะกันในเชิงเทคนิค นี่คือสัญญาณการไม่ยอมแพ้
ครับ
แล้วฝ่ายของพรรคเพื่อไทยนี่วางใจได้ไหม
คือถ้าดูไปเนี่ย พรรคเพื่อไทยเนี่ยยังเชื่อการเดินเกมการเมืองของพรรคเพราะว่าเราต้องยอมรับกันว่า อำนาจในองค์กรอิสระกำลังจะเปลี่ยนข้างเปลี่ยนมือ
ครับ เปลี่ยนยังไงอาจารย์
ก็ บอกกันว่าหนที่แล้วนี่บ้านสีน้ำเงินไง
สว
แล้วคราวนี้ตำแหน่งองค์กรอิสระก็มันก็ว่างอยู่
ครับ
ที่จะเลือกกัน
ก็อยู่ที่การตัดสินใจของสว
ครับ
อยู่ที่การคัดเลือกคัดสรรของสวนี่แหละ
ซึ่งจะไม่เองอาจจะไม่เอ็นไปทาง บ้านป่าแล้ว อาจจะมาทางบ้านสีน้ำเงินแทน
ซึ่งตอนนี้บ้านสีน้ำเงินก็ร่วมอยู่ในรัฐบาลด้วย
เอา ครับ
เกมอำนาจนี้มันลึกลับซับซ้อน คือ บาง
นี่
คือมันต้องฉายภาพผ่านอาจารย์เนี่ยไม่งั้นบางทีเราก็มองไปไม่ถึงเหมือนกัน แต่เราก็เริ่มที่จะเห็นอะไรในหลายๆอย่างแล้วผมขอย้อนถามนิดนึงแล้วกลุ่มรวมไทยสร้างชาติเนี่ยเข้ามาเนี่ยจะมีพลังมี power ในการคานกลุ่มบิ๊กป้อมได้ขนาดไหนจะคุยกันรู้เรื่องไหมเพราะดูแล้วเหมือนบิ๊กป้อมไม่ยอมนะ เหมือนทางนั้นไม่ยอมจะยื่นเรื่องเข้ามาให้มันวุ่นวายกันอยู่ตลอดเลย
ก็เลิกคุยกัน
ไม่คุยกัน
กำหนดเอง โดยผ่านทางบิ๊กตู่
ครับ
ในความดูเกมการเมืองนะ
ครับ
ยึดทางรวมไทยสร้างชาติเป็นหลักแทนที่จะยึดทางพลังประชารัฐบิ๊กป้อมเป็นหลัก
ครับ ก็คือเราไม่คุยกับคุณละ
อ๋อคุณไม่แล้วเราชนแล้ว เราชนตั้งแต่เอาคุณออกจาก รัฐบาล
ตอนนี้ก็ต้องมาคุยกับบิ๊กตู่กลุ่มเรียกว่ากลุ่มของบิ๊กตู่เราไม่รู้ว่าบิ๊กตู่นี้ลงมาขนาดไหนไง
บางที ไม่รู้ละ อาจจะไม่ได้ลงมาด้วยอยู่หลังม่านด้วย
ครับ
แต่ว่าเชื่อว่าอยู่ทางนั้น
เชื่อว่ายังอยู่ทางนั้นก็ยังถือว่ามี power อยู่
ครับครับ
นะครับก็ผ่านทางด้านของพรรครวมไทยสร้างชาติที่ตอนนี้ก็เริ่มเข้ามาแล้ว มีบทบาท มากมาย ในพรรคตรงส่วนนี้อาจารย์มองว่ารัฐบาลตรงนี้มันมีความท้าทายยังไงบ้างถึงจะเดินต่อไปได้ท่ามกลางการเอาศัตรูเก่ามารวมกันเต็มไปหมดเลยแน่นอนว่าที่เกิดขึ้นเนี่ยมันหักหาน้ำใจกองเชียร์มันหักหาน้ำใจแฟนคลับพอสมควร เอามารวมกันแล้วจะไปต่อยังไงล่ะทีนี้
ก็ไม่ทราบแล้วครับแต่ว่าแน่ๆก็คือเสียงในสภาแข็งโป๊ก
โอ้300กว่า
แข็งโป๊ก
ครับ
ใช่ไหม แนวโน้มในอำนาจแฝงที่ กำกับอยู่เนี่ย
ครับ
ก็โน้มเอียงมาทางตัวแล้ว
ครับ
นะ ได้กลุ่มบ้านน้ำเงินมาได้กลุ่มบิ๊กตู่มา
ครับ กลุ่มน้ำเงินเนี่ยได้มาอยู่แล้วล่ะแต่ว่าบิ๊กตู่นี่ก็เพิ่งเริ่มเข้ามา
บิ๊กตู่ มาโดย บิ๊กตู่ได้นะต่อรองเอาคนเข้ามาสำคัญถึง2 คน
นะครับสองคนก็คือมีสายทหารท่านหนึ่งแล้วก็มีสายคุณเอกนัฏด้วย
เอกนัฏครับครับ
ซึ่งเอกนัฏก็คือเบื้องหลังก็คือกลุ่มของกปปส.เก่า
ครับครับ
ก็มีฤทธานุภาพพอสมควร ตอนนี้ก็ถือว่า
ปกตินี่
รวมกันเข้ามาแล้ว
ถ้าตอนรวมกันใหม่ๆแล้วเสนอเอกนัฏเนี่ยเพี้ยเลยนะ
กับ
ผลักออกเลยนะ
ตอนนี้มีลองของแล้วฝัน
มีรับมาแล้วไง
มีลอง
เฮ้ยคุยกันได้
มีแล้วก็มีเรื่องของพรรคประชาธิปัตย์เข้ามาแล้ว อันนั้นยิ่งหนักก็ยังกลับเข้ามาได้
ครับครับ
คุณเอกนัฏนี่ถือว่า สบายๆแล้วนะฮะเข้ามา ในช่วงหลังสิ่งที่จะทำให้รัฐบาลชุดนี้ เอาตัวรอดจากเกมการเมืองได้คืออะไรอาจารย์ว่า
ก็คือนโยบายที่ทำให้ประชาชนประทับใจ
นั่นแหละอาจารย์เห็นพอจะเห็นแววหรือยัง
ไม่เอาจากที่อื่นนะ
ครับ
เอาเป็นว่าอย่างเงี้ย วันนี้ถ้าผลักดันใน ดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ย มัน ไม่มีผลได้เท่าไหร่สำหรับรัฐบาล นี้เพราะเหตุว่าถือว่าเป็นของเศรษฐา
ใหม่ ครับ อ่าฮะ
แต่ว่าที่เขาเอามาเปิดกันบ่อยๆลดค่าน้ำลดค่าไฟ
กับ เออ
เพิ่มค่าแรงอะไรเนี่ย
กับ
ถ้ามันเป็นจริงขึ้นมาเนี่ย คุณ อุ๊งอิ๊งรับเต็ม
ก็เป็นคะแนนกลับขึ้นมา
ๆครับครับ
ลดค่าน้ำลดค่าไฟ เพิ่ม
เพิ่มค่าแรง
ค่าแรง
ครับ
ทำได้ไหมในความเป็นจริง
ผม30 บาทรักษาทุกโรคก็ไม่เชื่อนะแต่เขาทำได้
เออ
เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยทำได้หรือไม่ได้ถามผมไม่ได้ครับ
ครับเพราะผมเชื่อว่าทำได้
เพราะว่า ต้องทำอ่ะ
เออพูดแล้วต้องทำ
พูดแล้วต้องทำ
ฮะ
มันถึงจะมีเขาเรียกมีเครดิต
ฮะ เออ
ให้คนเห็น
ครับอาจารย์คิดว่ารัฐบาลชุดนี้มันจะมีแรงเสียดทานตรงไหนที่น่าจับสังเกตบ้างในอนาคตบางคนบอกเกมในสภาสบายเสียงเยอะจริงขนาดนั้นเลยเหรออาจารย์แค่นี้มันจบแล้วเหรอ
มันไม่จบ
เออ
มันไม่จบตรงที่ว่าเสียงเยอะตรงสภา ไอการเดินทางไปเนี่ย
ครับ
ระหว่างเดินทางเนี่ย
อืม
มันต้องทำให้คนประทับใจ
ครับ
ให้ความสำคัญกับเสียงเรียกร้องของประชาชน
ครับ
นะอะไรเนี่ย มันประกอบกันด้วย
อืม
นะครับ
ครับ
นะในระหว่างทางมีวิกฤตมีอะไรเนี่ยมันต้องแก้ได้
ก็มีเสียง นอกสภาก็ต้องฟังเสียงประชาชนที่อยู่ข้างนอกสภาด้วย
ครับ
ข้างในเข้มแข็งข้างนอกก็ต้อ
ก็ต้องได้รับเสียงสนับสนุน
งได้รับเสียงสนับสนุน
ครับ
นะครับ มีการบอกกันว่าเนี่ยรัฐบาลชุดนี้จะไปต่อในรอบหน้าด้วยหลังการเลือกตั้งอาจารย์เชื่อแบบนั้นหรือเปล่า มันจะแพ็กกันไปแบบนี้ ด้วยความเข้มแข็งแบบนี้ตลอดไปเลยเหรอ
ในการเมืองเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ
มันจะแข่งกันสองข้าง
ครับ
นะ
เป็นหลักอยู่แล้ว
วันนี้ก็แน่แล้วว่าอีกข้างก็คือพวก ประชาชนหรือก้าวไกลเก่าเนี่ย
ครับ เป็นก้าวเป็นกลุ่มหัวซ้ายแล้วกัน
ทีนี้ทางขวาทางซ้ายเนี่ย
ครับ อืม
ถ้า ทั้งหมดลงไปกันเนี่ย
ครับ
คราวที่แล้วนี่ก้าวไกลชนะ
ครับ
แต่ถ้าเผื่อว่ามาดูเนี่ยเพื่อไทยเป็นฝ่ายที่สามารถรวบรวมได้
อืมครับ
เพราะนั้นสิ่งที่เราได้เห็นก็คือท่านทักษิณเนี่ยก็พยายามที่จะดึงพรรคเล็กพรรคอะไรต่างๆเข้ามารวมในรัฐบาล
ครับ
นะเพื่อหนหน้าเนี่ยแม้ว่าจะลงเลือกตั้งกันกี่พรรคก็แล้วแต่เนี่ยแต่เวลารวมรัฐบาลให้แบ่งเป็นสองฝ่าย
โอ้ เห็นแล้วนะ อันนี้เราเห็นแล้วนะว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ
เขาเชื่อว่าตัวพรรคเขาเนี่ยอาจจะได้แลนสไลด์ได้มากกว่าพรรคอื่น
ในกลุ่มของเขา
หรือถึงไม่ได้พรรคอื่น
อืม
ก็เอาฟอร์มของรัฐบาลเก่าเนี่ยมาใช้
ครับอันนี้คือการมองเกมการเมือง อันนี้มองจากแบบว่าบนที่สูงเลยนะฮะคือไม่ได้ลงไปคุก
ตอนนี้ก็สบายใจอยู่อย่างแล้ว
ครับ
ก็คือประชาชนเนี่ย ไม่ได้ผิดไปจากก้าวไกลเลยคือไม่ลดลาวาศอก
ครับ
ในแง่ของนโยบาย
อ้าวสบายใจแล้ว สบายใจได้ยังไงอาจารย์
สบายใจก็คือว่าต้องแปลกแยกออกไป จากพรรคการเมืองอื่นๆพรรคอื่นไม่มีทางเลือก
ครับ คือไม่ ครับ
ต้องรวมกับเขา
คือกลายเป็นว่าพรรคประชาชนเนี่ยสร้าง เงื่อนไข ให้ตัวเองต้องถอยฉากออกไปจากเกมนี้
ซึ่งอันนั้นประชาชนเองก็มองคิดว่าต้องไม่ยึดไว้ตรงนั้นมันก็ที่หนึ่งไม่ได้
ถ้าไม่ยึดเอาไว้ มันจะไปต่อลำบากด้วยพรรคเขาเพราะว่าพรรคนั้นก็เน้นกระแสอีก
ใช่ใช่ใช่
นะฮะต่างคนก็ต่างมีกฎเกณฑ์มี
ใช่ใช่
เงื่อนไข มีการบอกว่ารอบหน้าเนี่ย ถ้าพรรคประชาชนได้ไม่ถึง250ก็กลับมาเป็นฝ่ายค้านนี่แหละต่อให้คุณจะได้เสียงมาเป็นอันดับหนึ่งเลยก็ตาม มันจะเป็นแบบนั้นใช่ไหมอาจารย์
สิ่งนี้ก็คือสิ่งที่ เพื่อไทยหวัง
นั่นก็คือ สิ่งที่เพื่อไทยเขาหวังไว้ว่าสุดท้ายแล้วเกมยังไงเขาต้องได้กุมอำนาจต่อ
ครับ
แม้ว่าพรรค แม้ว่าพรรคประชาชนจะเติบโตขึ้นมา
จะเติบโต แต่ก็ไม่ควรจะเติบโตมากกว่าเดิม
เติบโตมากกว่าเดิมก็คือตอนนี้
คือแลนด์สไลด์ถ้าเกิน250
แต่คือถ้าเป็น220 210
เขาคิดว่ายังพอไหว
ก็ยังพอจะไปกันได้ พรรคเพื่อไทยก็ยังจะไปเป็นรัฐบาลต่อได้อีกนะฮะแต่ว่าถ้ามันเกิน250มาคือจบแล้ว
มัน ไม่ไหวแล้ว
ก็ต้องเปลี่ยนละเปลี่ยนต้องให้อำนาจกับทางด้านของพรรค
ครับ ครับ
ประชาชนได้เข้าไปทำการทำงานมีโอกาสทดลองฝีมือ
ครับ ครับ
มันจะมีวันนั้นไหมอาจารย์วันที่จะได้เกิน250เนี่ย
มีแต่นาน
ไม่ใช่ใน5 ปี 10 ปีนี้
ไม่แน่ถ้าเผื่อว่า รัฐบาล เพื่อไทยล้มเหลว ถ้าล้มเหลวแล้วมันจะไม่เป็น
ครับ
กระแสมันจะกลายเป็นว่าลองของใหม่ดีกว่า
ครับ
ของเก่าไปไม่รอดแล้ว
แต่ดูแล้ววันสองวันวันนี้หุ้นขึ้นปูดปาดเลยนะอาจารย์สัญญาณบวก
เอ้า กับสัญญาณบวกเพราะเชื่อว่ารัฐบาลชุดนี้อยู่ได้
อยู่ได้และ
ครับ
อยู่นาน
ครับ
ในมุมนักลงทุนมีความเชื่อมั่นว่ารัฐบาลชุดนี้อยู่ได้และอยู่นาน
อยู่ ครับ
ซึ่งนี่คือสิ่งที่ปรากฏขึ้นมามันยิ่งกว่ายุคที่รัฐบาลเศรษฐาเข้ามาอีก
เงินบาทแข็งโป๊กขึ้น
เพราะอะไรทำไมนักลงทุนเชื่อว่าอันนี้อยู่ได้นานกว่ารัฐบาลเศรษฐา คุณอุ๊งอิ๊งอยู่ได้นานยิ่งกว่าคุณเศรษฐาทำไมนักลงทุนเชื่อแบบนั้น อันนี้คือมันปรากฏผ่านหุ้นนะ
ถ้าคิดง่ายๆไม่ได้คิดอะไรมาก
ครับ
รัฐบาลชุดนี้ทักษิณค้ำประกัน
ช่วยเต็มที่
เต็มที่ ไม่ช่วยได้ไงลูกตัวเอง พรรคนี้ไม่มีหนอนในพรรคไอ้หนอนในรัฐบาลพรรคพลังประชารัฐตัดทิ้งกล้า
ครับ ครับ
ชนกันไปไม่ปล่อยให้ แอบตีหัวอยู่ข้างใน
ครับครับ
ต่อมาก็คืออำนาจเก่าก็ยอมรับรัฐบาลชุดนี้
ยอมรับแล้ว
รัฐบาล ชุดนี้ผ่านรวมไทยสร้างชาติ
สัญญาณมันชัด ผ่านกลุ่มรวมไทยสร้างชาติก็เท่ากับว่าถ้าเรามาแยกย่อยคือรัฐบาลชุดนี้เนี่ยได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มเอกชนนักลงทุน
ครับ ใช่ใช่ใช่
ภาพตรงนี้มันเห็นมาแล้ว
จาก
ตั้งแต่ในวันที่คุณทักษิณแสดงวิสัยทัศน์
วันเปิด วิสัยทัศน์ใช่
แล้วพรรคนี้ก็ยังเป็นส่วนผสมของพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งเชื่อกันว่ากันว่ามีลุงตู่มีอำนาจกลุ่มอนุรักษ์เก่าอยู่เบื้องหลัง
ครับ
ฝ่ายการเมืองเอง ก็ มาอยู่ร่วมอยู่ในรัฐบาลเช่นกัน
ครับ
สวสีน้ำเงินก็เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มก้อนรัฐบาลนี้
ครับ
เข้มแข็งมาก เข้มแข็งเหลือเกิน เข้มแข็งเกินไปไหม
ไม่เกินไปตราบใดที่
เข้มแข็งเหมือนไร้จุดอ่อนอ่ะ
ยังมี รัฐบาลต้องเป็นรัฐบาลผสมก็ต้องฟังพรรคอื่นบ้าง
ไม่แต่ว่ามันดูเหมือนก้อนนี้ก้อนรัฐบาลมันไร้จุดอ่อนขนาดนั้นเลยเหรออาจารย์
มันก็ขนาดนั้นแหละแต่ว่าการเมืองมันไม่อยู่นิ่ง การเมืองมันเคลื่อนไหวตลอดเวลา
ครับ
เพราะนั้นโอกาสที่มันจะอะไรกระทบกระทั่งกันโอกาสที่จะมองนโยบายต่างกันนี่มันมีอยู่
ครับ พรรค
ทำไงถึงจะประคับประคองได้
คือพรรคร่วมเยอะมากไปหมดเลยมีทั้งพรรคร่วมทั้งกลุ่มการเมืองบานมากมายอยู่ข้างในกลุ่มไหนพรรคไหนเป็นที่ต้องพรรคเพื่อไทยต้องดูแลเป็นพิเศษเลยหมายถึงว่าต้องจับตามองเป็นพิเศษเลย
ใช่ใช่ อ่า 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 ก็เท่าที่ดูก็ไม่มีพรรคอื่นนอกจากพรรคภูมิใจไทยหนึ่งแล้ว
อันนี้ต้องจับตาเหรออาจารย์
นี่คือต้องทำให้อยู่กับฝ่ายเราอยู่กับเราให้ได้ เพื่อความแข็งปังในรัฐบาล
เอาแต่ว่าดูยังไงภูมิใจไทยก็อยู่ตรงนี้อยู่แล้วก็เหมือนจะ ไม่ถอยฉากไม่ตีหนีอยู่แล้วนี่อาจารย์
แต่ก็ต้องอยู่อย่างให้เกียรติจะมีอะไรก็ต้องพูดจากันก่อน ไม่ใช่อยู่ดีฟันเปี้ยงไปเลยเอ้า entertainment
ทำเลยไม่สนใจเสียง
complex อะไรอย่างเงี้ยไม่สนใจความเห็นทางนี้เลย
ก็ต้องรับฟังภูมิใจไทยเพราะอะไร
เพราะภูมิใจไทย อำนาจต่อรอง สูงขึ้นกว่าเดิม
ทั้งกลุ่มจำนวนสส
รวมทั้ง
สว
สวครับ
อันนี้ก็คือพรรคหนึ่งที่ทางด้านของพรรคเพื่อไทยก็ต้องให้เกียรติ
ต้องให้เกียรติ
แล้วอย่างกลุ่มพรรคประชาธิปัตย์นี้ต้องเหล่ต้องมองหน่อยไหม เพราะว่าทางนั้นเดี๋ยวฮึกฮักขึ้นมาวุ่นวายเหมือนกันนะเพราะว่าเคยเป็นคู่ต่อสู้กันมานาน แล้วก็ต้องบอกว่าฝีปากเก่งฝีปากกล้าในพรรคประชาธิปัตย์ก็หลายคน
ก็หักไปส่วนหนึ่งก็ยังไม่สะเทือนเนี่ยหักไป ออกจากประชาธิปัตย์ไป25 เสียง ยังไม่สะเทือน
ครับ
ไปแก้เกมทีหลังได้
ไม่มีอะไรให้ต้องกังวลสำหรับพรรคประชาธิปัตย์
ครับครับ ครับ
ตำแหน่งแห่งที่ของหัวหน้าพรรคกับเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ถือว่าเหมาะสมไหมอาจารย์ รัฐมนตรีกับรัฐมนตรีช่วย
ก็เขาแค่อยากเป็นรัฐมนตรี เพราะนั้นเบื้องต้นเนี่ย
เอาไปก่อน
เขายอมรับก่อนได้เอามา ดีก็ไม่ตั้งรัฐมนตรีลอย รัฐมนตรีลอยคือรัฐมนตรีไม่มีกระทรวงว่าน่ะ
ครับ
สมัยอดีตก็เคยมี ตั้งรัฐมนตรีให้เขาร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีเท่านั้น
ครับ แต่ว่าจริงๆแล้วไม่มีบทบาทไม่มีหน้าที่แต่อันนี้ก็มีบทบาทก็มีหน้าที่เป็นถึงรัฐมนตรีช่วยสธ.
ครับ ครับ ยังพอมีลูกน้องให้ดูแลยังมีบารมีเบ่งบานไปได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็มีกรมกอง
ครับครับ
เดี๋ยวก็คงไปจัดสรรกันเอาเองแหละว่าจะกรมกองไหนนะฮะแล้วก็เป็นรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์ด้วย
ครับ
ก็ถือว่าเป็นกระทรวงเกรด กลางๆ กลางๆค่อนไปทางสูงถือว่าใช้ได้อยู่
ครับ
ทางด้านของพรรครวมไทยสร้างชาติตรงนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาแล้วเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันแล้วเรียบร้อย
ครับ
สบายๆอยู่ด้วยกันได้
ครับ
นะฮะก็คือว่าถือว่าเป็น ปึกแผ่นแล้วล่ะ
ครับ
ตรงส่วนนี้แล้วอย่างท่านเสรีพิสุทธิ์ออกไปตรงนี้เนี่ย จะมีอะไรกลับเข้ามาสร้างความวุ่นวายให้กับรัฐบาลไหม
ก็แก้เป็นเรื่องๆไป
เหมือนออกไปแบบเจ็บๆอ่ะ
ก็อาจจะอะไรผมก็ไม่แน่ใจอะนะแต่ว่าก็ต้องยกมือเกาบ้างอะ <laughs> ว่าต้องแก้เกมเขาเหมือนกันอ่ะ
ครับ ว่า เดี๋ยวเขาอาจจะกลับมา
ว่าเขาอาจจะเล่นงานทางใดทางหนึ่งอย่างเงี้ย
นะฮะ
เพราะว่าความน่าเชื่อถือของคุณเสรี
ครับ
ประชาชนยังให้อยู่มากอยู่
ตอนนี้มันมีการปรับอย่าเรียกว่าปรับเลยมันคือครม.ชุดใหม่คนเก่ามันก็หายไปคนใหม่มันก็ เข้ามาแทนกระทรวงหนึ่งที่คนให้ความสนใจกันเยอะเลยคือบิ๊กอ้วนท่านภูมิธรรมจับกระทรวงกลาโหมแล้วมีอะไรที่ต้องน่าจับตามองไหมอาจารย์
ตราบใดที่รัฐมนตรีช่วย มาจากสายทหารจบ
ครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นแบบนั้นอยู่
ครับ
ก็ถือว่า
เพราะปกติเนี่ย คนเป็นนายกมาควบรัฐมนตรีเนี่ยนะ
ครับ
มาควบรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย
ครับ
เท่าที่มีบทบาทมากในอดีตก็รัฐมนตรีชวน คนอื่นมาเป็นนายกมาเป็นรัฐมนตรีลอยงั้นนะ
ครับก็เดินขาลอยๆไป
แล้วแต่กองทัพจะว่าและ
แม้จะเป็นบิ๊กอ้วนเองก็เถอะบิ๊กอ้วนที่มี
ครับครับ
ข้อสังเกตเรื่องเคยเข้าป่าเป็นคอมมิวนิสต์เก่า วันนี้มาคุมทหารได้ยังไง
ไม่ก็แสดงให้ประชาชนเห็นไหมว่าทหารไว้ใจรัฐบาลชุดนี้แล้ว
ครับ ส่งใครมารับหมด นะฮะแล้วอย่างนี้คนเก่าที่เขาว่าทำงานดีปิ๋วไปอย่างนี้อย่างบิ๊กทิน จะต้องเยียวยาอะไรไหม
ก็ยังเป็นสสอยู่ไม่ใช่
เข้าสภาไปแล้วฮะ
ครับ
ก็ถือว่าได้ทำ
ก็
งานละ
เปลี่ยนหน้าที่
ครั้งหนึ่งในชีวิตเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมถือว่า
ครับ กระทรวงกลาโหมสมนามสกุลไปแล้ว
ประสบความสำเร็จ
ครับ
อย่างมากนับจากนี้กองทัพก็จะเป็นจุดที่ช่วยค้ำยันรัฐบาลด้วยแต่เหมือนกองทัพจะถูกโจมตีจะถูกตั้งข้อสังเกตเยอะเหลือเกินจากทางด้านของพรรค
ครับ
ประชาชน อันนี้คือ ทางด้านของรัฐบาลจะต้องอุ้มกองทัพยังไงบ้างอาจารย์
ผมไม่แน่ใจนะ
ครับ
แต่ว่าจริงๆก็คือ รัฐบาลมีลักษณะสมยอมกองทัพมากกว่า
สมยอม ก็คือเขาจะตรวจสอบอะไรก็
อ้าวแล้วแต่ก็ได้ใช่หยวน ช่วยปกป้องให้
ตรวจสอบไป
ครับ
ก็อาจจะมาชี้แจงช่วยบ้างเล็กๆน้อยๆ
อ่า อ่าอ่า
แต่ไม่ดำเนินการเด็ดขาด
ครับ
ก็ว่ามันก็ต้อง ไปกันแบบนี้
รักษา รักษา ความมีไมตรีกันอย่างนี้
ครับ
ครับ
ดูเหมือนว่าการมาเป็นรัฐบาลรอบนี้ของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะฮะแล้วก็ได้ประสบการณ์จากด้านของพรรคเพื่อไทยในอดีตเนี่ยทำให้คือเหมือนอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้ทางด้านของคุณทักษิณเรียนรู้อะไรเยอะขึ้นมากเลยนะฮะอาจารย์มองแบบนั้นไหม เพราะว่าเมื่อก่อนคุณทักษิณไม่ใช่แบบนี้นะ
ก็ไม่ทราบนะแต่ว่าเท่าที่ดูนี่
ครับ
คุณทักษิณก็ไม่ได้เปลี่ยนนิสัย
ก็ไม่ได้เปลี่ยนนิสัยแต่เหมือนการบริหาร
ครับ ยังเชื่อมั่นตัวเองสูง ยังคิดในแนวทางเดิมก็คือ
ครับ
สร้างพรรคตัวเองให้พรรคอื่นศิโรราบให้หมด
อันนี้ก็คือนิสัยเดิมแต่ดูเหมือนรอบนี้จะมีการโอนอ่อนผ่อนตามให้พอสมควร
ครับ เป็น ครับก็คือยอมรับความจริงว่า ฝ่ายอื่นเขาก็มีอำนาจต่อรองคุณจะหักหานตามใจคุณอย่างเดียวไม่ได้
ครับ
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่ได้เรียนรู้มาตลอดระยะเวลา2ทศวรรษที่
ครับ ครับ
เกือบ2ทศวรรษที่ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยมองเห็น การเมืองอะไรมากมายนะฮะ อาจารย์มองว่ารัฐบาลชุดนี้ มันคือโอกาสของคนไทยยังไงบ้าง
เราไม่มีทางเลือกเอางี้แล้วกัน
เอา
ผมเองก็พอใจต่อยังมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งอยู่
ครับ
ยังไงก็ดีกว่ารัฐบาลแต่งตั้งในกรณีนั้นของผม นะในเวลาเดียวกันนะ อำนาจประชาชนก็ยังมีส่วน
ครับ
ในแง่ของการให้ทำให้รัฐบาลต้องดูแล มีนโยบายที่ สนองตอบต่อประชาชน
ครับ
ก็น่าจะพอใจอยู่ระดับหนึ่ง ครับ
เพราะอย่างน้อยนโยบายที่เขาประกาศว่าจะทำมันก็เป็นนโยบายที่ต่างก็เคยใช้หาเสียงกันมาหมดแล้วก็ได้เวลาที่จะต้องทำงานแล้วนะครับหลังจากที่โปรดเกล้ากันทุกท่านก็เป็นครม.ที่เป็น
สนองกับประชาชนต้องการ ครับครับ ครับ
Official แล้ว
ครับ
ไม่ใช่รักษาการ
ครับ
ไม่ใช่ว่าที่ไม่ใช่อะไรทั้งนั้นแต่นี่คือ
ครับ
ตัวตนจริงๆมีเวลาได้ทำงานกันจริงๆแล้วนะฮะจากนี้ก็ต้องมาวัดกันที่ฝีไม้ลายมือก่อนที่จะไปสู่การเลือกตั้งรอบหน้าเลือกตั้งรอบหน้าผมขอมองไปไกลๆเลยอาจารย์มันจะเป็นการเลือกตั้งที่ยากไหมสำหรับรัฐบาลชุดนี้ สำหรับทุกพรรคการเมืองมันจะเป็นการเลือกตั้งที่ยากไหมฮะ
เลือกตั้งยากทุกครั้งยากทุกครั้ง แต่รัฐบาลชุดนี้ จะได้เลือกตั้งในเวลาที่ตัวเองพร้อมไหม คือมีนโยบายออกมาแล้วเป็นผลแล้วประชาชนให้ความพอใจส่วนหนึ่ง
ครับ อืม ครับ
มั่นใจได้ในคะแนนประชาชนสนับสนุนตรงนี้
อืม ครับ
มันตรงนั้นต่างหาก
อันนี้คือข้อได้เปรียบ
เนี่ยข้อที่ท้าทายรัฐบาลอยู่
ครับ
ต้องทำให้ได้
คือมี อำนาจในการยุบสภาอยู่ในมือแล้ว
คือวันนี้ผ่านมาปีเนี่ยยังไม่มี
ครับ
นะแต่ในเวลาเดียวกัน ผ่านมาปีเนี่ยพอมาเปลี่ยนตัวนายกเนี่ย
ครับ
คนมันตั้งความหวังใหม่
มีเวลาทำงานเต็มๆอีก2 ปีเศษ
ครับครับ
ก็หวังว่าการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นการเมืองไทย
น่าจะส่งผลดี
น่าจะส่งผลดีนะตลอดหลายปีที่ผ่านมาคนไทยก็เผชิญกับการเปลี่ยนแปลงแบบนี้แหละมาตลอดก็หวังว่ารอบนี้มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีเป็นการเปลี่ยนแปลงที่
ครับ ครับ
มีความหวัง
ครับ
ให้คนไทยอยู่ดีกินดีมีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะท่านผู้ชมครับโอเคขอบคุณสำหรับทุกการติดตามวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์สุขุมเป็นอย่างยิ่งครับ ครับเวลาของทางรายการหมดลงแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเราสองคนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ